อันไหนเนี่ย
ใส่ชื่อต่อ
คลิปใหม่เหรอ
เนี่ยคลิปที่พวกหนูทำอยู่กับป้าดา
สวัสดีค่ะสวัสดี FC ทุกท่านมาค่ะ ผักสวยๆงามๆเราจะต้องถอนนะคะ เอาไปปลูกนะคะย้ายนะคะ
ไปถอนอีกแล้ว
ย้ายที่ปลูก
ไม่ใส่เลย
เอาแล้วไปโหลดตอนไหนเนี่ย
กำลัง
กระมังกระมัง
เออ
เอา
ต้องเอาอันนี้ก่อน
เดี๋ยวแม่ก็รอ
ไม่ทีนี้จะใส่ไออันที่มีใบไม้อะ
เดี๋ยวมันต้องรอโหลดไอ้ตัวนี้ก่อน
เหรอ
กล้องแม่เป็นภาษาอังกฤษหนูไม่รู้เดี๋ยวมันไปกดตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวแม่โหลดไอ้ตัวนี้ไปก่อน
โอเค งงไปหมดเว้ย
นี่แหละภาษาอังกฤษหนูก็ไม่ได้รู้เรื่องนะหนูมึนตึ๊บ
เด็กนักเรียนนะ
ถ้าภาษาไทยพอได้อยู่ สวัสดีทุกท่านนะคะวันนี้ก็ยังอยู่ที่ป้าอ้วนนะคะ ของหูเราเวนเดือนนี้ ดอกไม้สวยๆงามๆอ๋อสวยมากเลย ดูกล้องเราสวยชัดเจนมากเลย FC กล้องช่องแอร์แฟมิลี่ชัดเจนมากสวยมากเลย นี่นะคะ ดอกไม้งามๆนี่โอ้โหของจริงแล้วไม่ใช่ของปลอมนะเนี่ย ของจริง เอ้า ก็สูงช่องนี้ยังไม่ได้ไปลง ใส่ดินเลยบอก
ฮะ เออใส่ดินเลย แต่ว่าดินมันจะพอหรือเปล่า
จะย้อนแสงเปล่า
เออ
ย้อนแสง
ลองใส่ก่อนแล้วจะได้ดูว่า
ไม่ย้อนไม่ย้อนได้อยู่ได้อยู่
ต้องซื้อดินแค่ไหนเนาะ
นั่นแหละเราต้องดูก่อนว่าเราจะต้องทดสอบว่า ตอนหนึ่งกระถางเราจะใส่ดินได้ กี่ถุง ทดสอบ
ไม่ต้องใส่เต็มก็ได้เนาะแม่เนาะ
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะหลังจากที่เรา
ให้ใส่พอเหลือคืบหนึ่งไว้ปลูกอ่ะ
แล้วนะคะ
ค่ะ
ต่อไปเราก็จะมาทดสอบใส่ดิน
เหลือไว้เผื่อเราเติมปุ๋ยลงไปอีกไง
ว่าเราจะใส่ดินกี่ถุง
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเราทดสอบก่อนนะอันนี้หนึ่งเนี่ย
ให้ป้าดาผสมอะไรด้วยนะ
สอง
อ่าอะไรนะกาบมะพร้าว
สาม
เออนั่นน่ะ
สี่เดี๋ยวลองห้าก่อนนะ FC นะ
เดี๋ยวฟางมาใส่ก็ได้
ลองดูห้าก่อนนะคะว่าได้หรือเปล่า
เอาอะไรลองก่อนนะกาบมะพร้าวเหรอ
ค่ะกาบมะพร้าว
เอ้ยอย่าใส่นะแอนต้องใส่กาบมะพร้าวก่อน
ฮะ
เห็นไหมขุยมะพร้าวน่ะ
ไหนอะ
เนี่ย
เอาขุยมะพร้าวลงไป
อ๋อ
อุ้ยทำหน้าทำไม
ไหนอยู่สิเหลืออยู่สิเหลือออก
อืมนู่นน่ะตรงโน้นมี3 ถุงเดี๋ยวไปซื้ออีก
นี่
เอาใส่เท่าไหร่แม่ดา
ค่ะ
ใส่เท่าไหร่กาบมะพร้าวอ่ะ
แล้วถ้ามันได้เยอะก็ใส่เลยอันละถุงไปเลย
เดี๋ยวไปเอามาอีกงั้นเราไม่ทันเอาสิ
งั้นก็ใส่ครึ่งไปก่อนใส่อันละครึ่งไปก่อน
เอาครึ่งไปก่อน
ผักอ่อนๆทั้งนั้นเลย
งานเราก็เป็นงานที่สบายๆคือ ทำแบบชิวๆ โอ้ย เมื่อเช้าตื่น2 โมงก็คือ สนุกเพราะว่ากว่าจะได้นอนตี 2
มาถึงกี่โมงแอน
มาถึงเกือบตี 2แล้วเกือบตี 1ตีนี้
อืม
จะได้นอน
ออกจากนู่นตอนเที่ยงเหรอ
กว่าจะอาบน้ำกว่าจะอะไร อ่ะ2 ถุงแล้ว FC เราจะดูว่าเราจะใส่ดินกี่ถุงดี นะ ปลูกผักในนี้ก็ดีนะ FC นะ โอ้โหเราใส่เสื้อสวยมาลุยเนาะดาด้านี่เข้าใจเนาะ ฮะ
อืม
ดาด้านี่เข้าใจนะ
ว่าไง
ดูที่ชุดเราเนี่ย
สวยๆเลยบ่
ดูชุดเราสิ
ก็สวยๆก็ได้เข้ากล้องไง
อืม
เมื่อคืนเราโดนเหยียบมือฮะ เลี้ยงกล้วยชามที่เก่า แต่ว่าไม่ได้สักใบ ได้แต่เหรียญมือคนมา
ค่อยได้ ค่อยได้เท่าไหร่นะค่อยได้2 เหรียญ
โอ้โหขนาดยังแย่งกันเลยครับคุณผู้ชม
แบงค์พัน
5 ถุงแล้วนะ
ลอยมาตรงหน้ายังรับไม่ได้
5 ถุงแล้วแต่ยังไม่เต็มฮะท่านผู้ชม
อย่าเพิ่งเต็ม
อ่ะลองดูสิ5แล้ว6 7นะ มันจะสอบใส่ก่อนนะ
เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันใช้เยอะให้เขามาส่งเนาะ
ค่ะ
โอ้แม่ต้องใช้เยอะอยู่แล้วค่ะ
ก็เนี่ยอยากรู้ว่ากี่ถุงจะได้สั่งถูกไง
นั่นแหละ
แล้วต้องผสมดินอะไรอีกไหมแม่ดา
หืม
นั่นน่ะนอกจากดินนี้แล้วต้องผสมดินนู่นหรือเปล่าขี้เถ้าอะไรเปล่า
ก็ไปเอาดินแล้วไปเขียนเอาดินอันนั้นเลย เขียนเอาดินอะไรนะ
เออเอาสิ
ต้นไม้นะต้นประดู่นะ
นะ
ไปเขียนเอาเหมือนเมื่อวานนี่นะ
เออ
7ก็ยังไม่เต็ม
นู่นไปเอาขี้เถ้าตรงต้นประดู่
7 8
พร้อมหาก็ แม่ก็สั่งมาประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8 9
อีกโหลนึง
ใช้ประมาณ8ถุง
วางได้เลย
11 คูณ 8แม่11 คูณ 8
คืออะไร
11ถังคูณ 8แม่จะต้องสั่งมาเพิ่ม
อ๋อถังละ8เหรอ
ดิน
ดินละ8
แมน
หมายถึงท่อละ8ถุง
ได้แม่ไม่เอา11 คูณ 8
ก็88อ่ะ
11นะ
ก็11คูณ8ก็88
โอเค
เทแล้ว
เราใช้ประมาณ8ถุงเต็ม
ต้องไปเอาขี้เถ้าตรงใต้ต้นนู้นอ่ะมาใส่ให้หมดไอ้ต้นนั้นมันจะได้โผล่ขึ้นมาอีกเนาะ
อ๋อ ต้นไอ้นั่นบ่คะ
เออเพราะว่า
ต้นประดู่บ่คะ
ต้นประดู่อ่ะ
บ่ขืนรุ่น
ฮะ
ฮะ
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วลุงเสือบอก
มันตายแล้วนะ
ครับตายแล้ว
ไม่ฟื้นแล้วนะ
ไม่ฟื้นแล้วรุ่นนี้
เอา
มันเปลือกมันแตก
ใส่ยางละครึ่งถุง
เปลือกมันแตกแล้ว
ฮะ
ได้แล้ว
เปลือกมันแตกก็เหลือได้
เราก็น้ำมูกไหลแล้ว
ถ้าเอาขี้เถ้าออกอาจ
ความจริงมันลึกเกินไปเราเอาไอ้นี่มาใส่ก่อน
จะฟื้นนะ
ลองดู
ก็ได้นะ
นะเพราะต้นใหญ่และรากมันอาจจะยังอยู่
บางที ครับ
เอาเลย
เป็นไอ้เครื่อง
ข้อหนึ่งก็เอาดินอันนี้ผสมไปถุงนึง เราใส่ดินอันนั้นไปแล้วอย่าเพิ่งใส่เต็มเด้อแอนเด้อ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปเก็บอีก
เนี่ยไอ้ต้นประดู่อาจจะฟื้นนะถ้าเอาขี้เถ้าออกหมด
สีมะพร้าวหมด
แล้วสมมุติว่าเราแอนสมมุติว่าเราลงคลิปหนึ่งแล้ว เราก็ลงอีกคลิปหนึ่งต่อได้เลยไหม
ลงได้เลยถ้าติด
ลงได้เลยแม่ยังไม่ได้สร้างรายได้
ได้ลงได้เลยเนาะ
ลงไปเลยค่ะแม่จะลงเท่าไหร่ก็ลงไป
ถ้ากลมดินอันนี้ไปย่างแล้วถุงได้เอง
แต่เวลาแม่ถ่ายแม่ถ่าย3 นาที5 นาทีไม่ใช่ถ่าย 0.1 อะไรอย่างงี้ไม่ใช่
นั่นลงได้เลยนะ
อันนั้นแหละจะลงได้ถ่าย 3หรือ 5 นาที
แต่ทีนี้จะถามว่า สมมติว่าคลิปหนึ่งหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีเราจะมาต่อกันให้อยู่ในคลิปเดียวกันได้ไหม
แม่ อย่าไปทำให้มันยุ่งยากสิ
ฮะ
แม่จะไปต่อให้มันยุ่งยากทำไมแม่เพราะแม่ยังไม่รู้แม่ก็ถ่าย3นาที ถ่าย3หรือถ่าย5นาที
อืม
เออถ่ายให้มีความยาวนะแม่จะได้ไม่ต้องไป ตัดต่ออะไรมันไม่ใช่มือ YouTube เลยนะ
อืม
ที่เขาไอ้นี่แหละ มันจะนานแม่
ถ่ายได้สักประมาณ3 นาที5 นาที6 นาที
แล้วก็ลงได้เลย
ค่ะลงไปเลยค่ะ
ถ้าแม่ถ่ายนั้นแม่ลงช็อต
ไม่ต้องนั่น
แม่ลงช็อต
ไม่ต้องยาวมาก
โอ้เหยียบตรงนี้
พอแล้ว รากมันคงไม่ลงลึกหรอกรากผักมันอยู่ตื้นๆเอง
วันนี้หวยออกใช่ไหม
ค่ะ
เอ๊ะทำไมฝันว่ามันจะออก22อีกอะแอน
แม่ก็ซื้อเลย
ไปซื้อที่ไหนวะ
เดี๋ยวลอตเตอรี่เขาก็มาขาย
นี่ใบนี้มันออก
เขาไม่มาขายหรอกวันนี้ เพราะว่ามันหมดเวลาของเขา
เหรอ
เขาไม่มาแล้ววันนี้ ถ้าที่อื่นได้อยู่ก็ไป โอ้ยมันหมดเลย
โอ้ยลงเป็นแล้วเว้ย
ลงได้แล้วเหรอแม่
เนี่ยลองลงไปใบไม้เนี่ยเขียนว่าไม้แย่แย้นำโชค
โอ้
ตาดีได้ ได้กี่ท่อแล้วแม่ดา
ฮะ
เอาใช้ได้หมดแล้วบอก
หึ
งั้นหมดแล้วบอก ปากมะพงมะพร้าว
หมดแล้ว
เดี๋ยวสั่งมาอีก
อืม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 
เสร็จแล้วน่าจะพอนะ ไม่ต้องใส่เยอะ ไม่ต้องใส่เยอะไปก็ได้
ไอ้มืดนี่มันยังไม่ตื่นเหรอเนี่ย
ยังไม่เห็นเลยค่ะ
อืม ขึ้นแล้วค่ะ แล้วหมดไม่พอ เดี๋ยว เพิ่ม อันนี้ก็เป็นคลิปเมาะๆไม่ไม่กินไปกินไปค่ะ
เสร็จแล้
สวัสดีสวัสดีค่ะ
ว
โอ้ย ล้างมือล้างมือก่อน
อันนี้เปล่าวะแอน
แล้วก็
ไฮมาสเตอร์
คลุกให้ผสมกันนะคะ FC
นั่นแหละแม่โหลดเลยโหลดมา
เหรอ ต้องโหลดทั้งสองเครื่องใช่ไหมถ้าเรามีกี่เครื่องก็
ใช่ใช่ใช่
เราก็คลุกให้ผสมกัน
ใช่เพราะว่าแม่เผื่อแม่ไปจับเครื่องนั้นเครื่องนั้น ต้องโหลดสองเครื่อง
ให้ดินมันเข้ากัน
เดี๋ยวเราซื้อต้นอะไรมั่งนะกะเพราโหระพา ใบแมงลัก มิ้นท์
ตลาดบ้านม่วงอ่ะมันจะมี
แล้วเราเอา KineMaster นี่เพื่ออะไรนะแอน
ตัดคลิปน่ะล่ะ
อ๋อ
ที่แม่ถ่ายอะไร1 นาที1 นาทีน่ะ
อ๋อแล้วมาต่อต่อกันเหรอ
ถึงบอกว่าแม่ไม่ต้องไปถ่ายอย่างนั้น ถ่าย3 นาที5 นาทีลงเลย
อ๋อโอเค
เพราะว่าแม่จะได้ไม่ต้องไป ตัด
อืม
มันจะเสียเวลา
อืมอืม
ปอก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  ลูกเสือปอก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  มัน Wi-Fi มันมาไม่ถึง เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ผสมดินแล้วนะคะ
ฮะ ได้กี่อัน
ผสมดินเสร็จแล้ว
เหรอ
ค่ะ ทีนี้ก็รอเอาต้นไม้มาปลูก
โอ้ ยังลึกไปไหม
เออลึกก็ไม่เป็นไร
ไม่เดี๋ยว
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ คุณแม่อยากให้มันตื้นๆเหรอคะ
ใช่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวสั่งดินมาก่อน